ครับกับสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี นะครับทุกผู้ทุกคนนะครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อวัน วันจันทร์เนาะพี่น้อง เอฟ ซี ครับมื้อนี้เป็นมื้อวันจันทร์ครับ มื้อนี้อาจจะมาลงแนวทางลาวพัฒนานะครับเนาะ ครับรอบที่แล้วนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ลาวพัฒนาของเซียนนาดีกะ เขา เลขวิ่งรูดนะครับเนาะชุดจับคู่นะครับกับว่าเขานะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอาเป็นแอดเอาไว้ใส่หรอพี่น้อง เอฟ ซี ครับเขาตะเลขวิ่งรูดนะครับ ฟันศูนย์นะครับ เสียดายบ่ได้จับให้พี่น้องเฮานะครับเพราะว่าบ่มักเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับตื้อในสูตรเนาะครับเนาะ สูตรเต็มกับบ่เขานะครับเพราะว่าบ่ บ่จับมาใส่หมู่เลยนะครับ ผมเชื่อนะเดียวไว้ใส่ผลงานเก่าขออนุญาตแป๊บนึงพี่น้องที่ จะเอาไว้ใส่พี่น้อง เอาพี่น้องเบิ่งในคลิปเก่านะครับก็สิฮู้เนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็บรรยากาศก็อยู่หน้าบ้านสวนครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับแดดแล้วยังมื้อเช้านะครับมื้อนี้สงสัยสิมีแดดนะครับเนาะแต่ว่าฟ้าครึ้มอ้อมอยู่ ครับมื้อคืนฝนตกหมดคืนนะครับพี่น้อง เอฟ ซี อากาศดีนะครับ ครับมื้อนี้ก็จะมาลงแนวทางให้พี่น้องเฮานะครับ ช่วง ตะเช้าเนาะครับเนาะโอ้แดดมื้อนี้ เห็นงานตะเช้าเลยแดดมื้อนี้ <laughs> เป็นหวัดครับพี่น้อง เอฟ ซี ขาฝนตกแดดนี่เสียนาดีอาการนี่ เป็นหวัดครับก็เลย เอ่อส่งน้ำขิงกินนะครับน้ำขิงน้ำ กระชายดำนะครับกับ ผสมใส่กันกับกาแฟดำนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับบ่ใส่น้ำตาล ครับผลหวยลาวพัฒนาออกรอบวัน รอบวันศุกร์ผ่านมาเนาะครับเนาะ สองแปดเจ็ดนะครับศูนย์เจ็ดหกนะครับพี่น้องซี่ สองแปดเจ็ดศูนย์เจ็ดหกครับ ครับเมื่อนี้ก็ เฮ็ดเรียบร้อยแล้วกันคักกันเนี่ยนะครับสิเขาเพราะเขาพี่น้องซี่ เอา เอา เอาเรื่องใหม่ๆมาเรากันเลยพี่น้องซี่เพราะว่า ผ่านแล้วก็คือผ่านไปนะครับตัวเลข ถึงจะเขาถึงจะหลุดก็ บ่มีผู้ใดกล่าวหาหรอกครับผลงานเก่านะครับเนาะ เอาตามไม่ไปเรื่อยแล้วก็ สู้กันไหมนะครับพี่น้องที่ที่ผิดหวังกะ บ่ว่ากันนะครับรัฐบาลไทยกะ เสี้ยนอดีเลขในตารางนะครับ สูตรล่างขึ้นบนนะครับพี่น้องที่ แต่ก็บ่จับให้พี่น้องเฮาคือเก้าหกสามสามหก ครับพี่น้องเบิ่งอยู่ในคลิปก็จะรู้ดีนะครับเนาะเลขล็อกในตาราง แม่นอีหลีพี่น้องที่แต่ว่าจับคู่ให้พี่น้องเฮาบ่แม่นนะครับ ครับถ้าพี่น้องไปจับวินกันเองนี่หัน เขานะครับพี่น้องที่ เอานี่คือ บรรยากาศนะครับพี่น้องที่ ครับบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับเนาะ แดดส่องแล้วนะครับมีอากาศ ครับ ครับบรรยากาศอยู่หน้าบ้านสวนนะครับเย็นสบายพี่น้องที่ ครับบ่มีหยังมารบกวนเนาะครับเนาะสบายยามคืนนอนเย็น แต่มียุงนะครับพี่น้องที่ ยุงเยอะนะครับแต่เสียนาดีก็จุด อ่ายาอะไรยุงแล้วก็ ห้องน้ำยังพันแล้วอยู่พี่น้องที่ ครับเพราะว่าบ่มีเวลาเนาะครับเนาะ ครับแอดยังพันมีเวลานะครับเดินสายตลอดเนาะครับเนาะแล้วก็ บ่จ้างสร้างนะครับให้จ้างสร้างมาเฮ็ดตะบันนะครับเนาะ เพราะว่ามันสิ้นเปลืองหลายอย่างแล้วก็ ครับนี่คือเบื้องหลังนะครับที่แอดถ่ายทำเนาะครับพี่น้องซี่ ครับเบื้องหลังการถ่ายทำนั่งอยู่นี่ประจำเนาะครับเนาะ ครับถ้ามือใด บ่ได้เดินสายนะครับแอดก็จะอยู่นี่ประจำนะครับ โอ้ยสแลมดำ เมื่อคืนฝนตกนะครับหนักน้ำ ครับสแลมดำย่อย <laughs> ครับชมบรรยากาศไปก่อนพี่น้องที่ตัวเลขแนวทางแอดเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเด้อ ครับเฮ็ดไว้เรียบร้อยแล้วก็จังค่อยสิบรรยายให้พี่น้องเขาฟัง ไปทีละขั้นตอนเนาะครับเนาะ ครับรอบนี้นะครับบ่มีชุด เลขสี่ตัวนะครับเลขสี่ตัวบ่มีมีแต่ชุดเอ่อใหญ่ชุดเต็มเนาะครับเนาะ ครับชุดเต็มจะลงพร้อมกันเลยนะครับลงไว้อยู่แถบข้างบนเนาะครับเนาะชุดเต็มแล้วก็ ชุดเน้นนะครับ จังค่อยสิลงให้พี่น้องอีกหรือว่าจังใดเอาจังค่อยพิจารณากันเบิ่งเพราะว่ามื้อนี้มันเวลากะยังเหลือหลายเนาะครับเนาะ ครับช่วงห้า สามโมงสี่โมงห้าโมงประมาณนี้นะครับถ้าแอดนั่นก็จะลงให้ชุดเน้นเนาะครับเนาะ เอาเอาชุดเต็มไปก่อนนะพี่น้อง เอฟ ซี ชุดเต็มนะครับ มีอยู่เก้าคู่ประมาณนี้นะครับพี่น้อง เอฟ ซี เอามาเบิ่งมาชมไปนำกันครับ ครับชุดวินครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขวินนะครับเนาะ ครับมีอยู่หกตัวนะครับสองหนึ่งศูนย์หกแปดเจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี เลขวินนะครับเนาะ ครับจับคู่นะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์หกนะครับ ศูนย์เจ็ดนะครับพี่น้อง เอฟ ซี ศูนย์แปดนะครับ หนึ่งหก หนึ่งหกนะครับพี่น้อง เอฟ ซี หนึ่งเจ็ดแล้วก็ หนึ่งแปด ครับตัวระวังนะครับ ติดเข้ามาในชุดเต็มเนาะครับเนาะก็คือ หรือว่าจะมาเป็นตัวเด่นเนาะครับเนาะพี่น้อง เอฟ ซี เพราะว่าเลขวิน เลขวินบ่ติดมาเนาะครับเนาะสามนะครับแต่เซียนนาดียันตัวนี้เนาะครับ ยันมันมาพี่น้อง เอฟ ซี ครับ ครับถ้า เลขวินนะครับมีโอกาสพลาดได้คือกันนะครับเนาะเพราะว่าสามก็มาเด่นคือกันนะครับแอดก็เลยมาลงให้พี่น้องเฮา ศูนย์ สาม สาม ศูนย์นำนะครับ ครับตัวเลขทั้งเบิดนะครับมีอยู่สิบคู่นะครับแต่แอดกลับให้ความนะครับเนาะ ครับนี่ก็คือ เลขชุดนะครับ ชุดเต็มนะครับลาวพัฒนานะครับ ครับพี่น้องสนใจเขากุ้มนะครับเนาะแอดไลน์ เพิ่มเบอร์โทรเข้ามานะครับเนาะหรือว่าเบอร์ไลน์นะครับ ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เจ็ดครับพี่น้อง เอฟ ซี ครับเข้ามาแล้วก็จะได้แนวทาง ลาวพัฒนานะครับกับ หวยหุ้นต่างๆนะครับเนาะกับรัฐบาลไทยครับพี่น้อง เอฟ ซี หวยหุ้นทั่วโลกนะครับ ครับพี่น้องเฮานะครับแคปหน้าจอไว้เด้อพี่น้อง เอฟ ซี ครับแคปหน้าจอเอาไว้นะครับชุดเต็มนะครับลาวพัฒนา งวดประจำวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ ครับเลขติดเลขวินนะครับมีสองมีหนึ่งมีศูนย์มีหกมีเจ็ดมีแปดนะครับ ครับจับคู่ให้พี่น้องเฮานะครับศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง หก สอง เจ็ด สอง แปดนะครับ ครับ ศูนย์ สาม สาม ศูนย์เนาะครับเนาะกลับไปพร้อมนะครับศูนย์ สาม สาม ศูนย์ ครับเบอร์ไลน์ก็ศูนย์ เก้า สาม ห้า เจ็ด ศูนย์ ห้า หก เจ็ด เจ็ดนะครับพี่น้องที่ เฮาก็ขอให้พี่น้องเฮา โชคดีนะครับมื้อนี้มื้อแลงนะครับเนาะสองทุ่มครึ่งก็ขอให้พี่น้องเฮา เฮงขอให้พี่น้องเฮาปังขอให้พี่น้องเฮารวยนะครับขอให้แตกสามตัวนะครับ ครับรอชุดเน้นนะครับพี่น้องที่ ชุดเน้นนะครับแอดจะลงช่วงประมาณ กะเวลายังพันถึกนะครับพี่น้องเชียแต่ว่าจะลงแทนแน่นอนนะครับเนาะชุดเน้นนะครับจะเหลืออยู่ประมาณ บ่เกิน หกคู่นะครับอย่างหลายเนาะครับเนาะอย่างหน่อย ประมาณสี่คู่นะครับพี่น้องซี่เอา รอติดตามรอชมไปน้ำกันครับพี่น้องซี่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ